มาอีกแล้ว ฝนกำลังสิตกพี่น้องสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง สบายดีอยู่หน้าฮ้านกับลูกชายคนหล่อตาน้อยๆจ้าจ้าแล้วบอกว่าจ้าแล้ว พี่น้องมัน ฝนมาแล้ว วันนี้เป็นวันที่เงียบที่สุด ไม่มีลูกค้าเลย มีคนหนึ่ง มาถามหาของ แต่ไม่มีขายให้ ฝนตกสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เทื่อหนึ่งก็ประมาณสิบเมตรเทื่อของใดก็ประมาณ สี่ห้าเมตร ผู้ผู้เออแคทมาแต่ไสน่ะ เออแคทไปไสมาเนาะ ให้ลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ขี่รถไป เอาหยังบักหลาสิถ่ายเองบ่สิถ่ายคลิปเอง ก็คราวนี้แหละ ผู้ผู้มืดมาแล้ว ยังฮะกะ ห้าโมง ห้าโมงสามสิบแปดแล้ว เรียกควายเฮาก็มาเด้อ ฮะ เออ ไปก็ต้องลอยไปได้เดี๋ยวนี้ แค่บ่ลอยไปก็ให้นำพ่อ ไปไปก็ให้นำนะ ว่าแล้วพ่อกับแม่ เอื้อยเมื่อก็ให้แล่นให้นำเอื้อย ลมคันฝนสิตกแล้วลมมาก่อนโลด จั่งบ่อยากเว้า มันจั่งบ่มีผลเนาะ คันสิตกก็ตกลงมาเด้อ อยากดำไร่ดำนาให้มันแล้วมันทั่ว เนาะ นั่นน่ะจึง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 อ่ะลงยืนแม่ อยากถ่ายเองอีก จักเสียงฝนเสียงลม <laughs> โอ้ย เก็บทิ่มเก็บทิ่มอิหยังน่ะเหยียบหยังในตีนน่ะ หึคือบ่ใส่เกิบ บอกบักหลาคือบ่ใส่เกิบลูก มาแรงๆเด้อ ผู้ไปเอาพลอยมาให้แม่แหน่ไปเอาพลอยมาให้แม่แหน่นั่นน่ะ เอาหนึ่งเด้อ พี่ทางนี้ลูกเอาพลอยเด้อลูกนี่น่ะน่ะน่ะ ในพื้นเด้เด้ พลอยพลอยเออในตีนน่ะ ในตีนบักหำน่ะ พลอยในตีนเจ้านั่น ในขี้ดินหั่นเด้ ทางหลังทางหลัง ย่างไปคือเพิ่นหู อันนั้นแล้วพลอยนะลูก ในตารางหั่นเด้ เห็นบ่ พ่อก็ไปหาควายตอน ค่ำเลย ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้เนาะ อยู่กับลูกชายสองคน ที่ไปเอาพลอย ไปนะบ่ฮู้บ่ ไปยังนะลูกมาเด้อมาเด้อ สิเล่นอยู่ฮะ <laughs> โอ้ย มานี่ อ้าไปไอ้ขาวปะ อีขาวหลุดแล้ว นี่กินกะแล้ว มาทางนี้เกือบกินกะ หลุดมาเฉย มวยมึงนวลกะนะบ่อีขาว อู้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  ตอนนั้นมืดไปทางนี้ ผู้ไปผู้เบิดเลย สิตกกะเพราตก มื้ออื่นก็ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้ว น้องดำสิดำนามื้ออื่น ลกกะแล้วบัดนี้ ไคแต่มันบ่ไว สั่นละพอแฮงกินกะ มาเล่นกองหิน <sighs> แล่นน้อย จนเมื่อย แต่อีขาวกินกะก็บ่แฮง เจ้าของเดียวเป็นคนออกมาผูกอย่ามันกินหญ้าอย่ามันอิ่ม เพราะว่ารูด <sighs> เมื่อยได้หน่อย นอนเทื่อเดียว แล้วขึ้นอู่จะแม่นจักเทื่อก็บ่ยอมนอนมีแต่อยากย่าง <laughs> มีแต่อยากไปพี่น้องเอ้ย กับข้าวตู้เออ เออ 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 เออเห็นก็เฮ็ดเนี่ย <coughs> ห้องโบเร็ว ห้ามเจ็บปากบ่ขึ้นมาเลยเฮ้ย กินข้าวแล้วก็อาบน้ำให้แล้ว เดี๋ยวพ่อสิไปเฮ็ดครัวอยู่ไสแหล้ว เฮ็ดหยังนั่นน่ะ แม่ขี้ติ บ่ย่างนำมาคินเด้ล้มเด้ เอามาเอามา มานั่งอยู่มานั่งอยู่ จุ๋ย จุ๋ย เอื้อยเมื่อแล้วเอื้อยมิน เจอมินเมื่อทางไหน ชี้ดู อีร้อยเมื่อทางไหน ชี้ จุ๋ย เฮ็ดนาก็จักสิแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ยปีนี้ ฝนพระชลทาน ฮ้องพ่อเร็ว พ่อเอ้ย พ่อเอ้ย อืม มืดก็มืดไปทางใหม่เลย <coughs> เอ้ยก็ก็โทษทีพี่น้อง หมาคุก เล่นหน่วยน้อยๆอย่าเล่นหน่วยใหญ่ นี่นี่นี่ นี่ ฮะ อ้าปากให้แม่เบิ่งดูค่ะ อ้าปากดู เอาพาละไงลง <laughs> คือว่ามืดพ้นมาปอกแป๊ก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 มา คลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้เด้อไปแล้วสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุงเด้อ